เขาบ่มีไฟ
มาเด้อจ้า มาเบิ่งฟาร์มฟาร์มผิดเหรอฟาร์มหนู
กำลังสิเปิดเบิ่ง
หนูจ้ะหนู ไหนหนูอ่ะ
อืมไปทางพุ่นแล้วมั้ง
มันมันไปพุ่นแล้วมันบ่เห็น
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปเบิ่งพอมัน
ฟาร์มหนูจ้ะฟาร์มหนู
นั่งนี่
เฮ้ย
พุ่นน่ะพอฟันนะ
บ่
จะแห้งมาไหนมันจะได้ไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยปาดปาดหนูหนูหนู
ตุลุยตุลุย เอาเฮ็ดทะลุบ่หนู
แมนทางนี้มันนอน
หนูจ้ะหนู
อืม
ทางฝุ่นมันกิน
อืม
ซ้ำนี่บ่ทันได้ขายมันบ่นี่ซ้ำนี่
อืม คู่นี่คู่ละหาร้อยทำ
ปาด
พอฟันมัน
งามคักว่ะ
พอฟันคู่ละหาร้อยสุดนี่
อืม
ตัวสุด
มาเที่ยวฟาร์มหนู ปีใหม่แล้วมาเที่ยวฟาร์มหนู
เขาห้ามเปิดตรงนั้น
เขาห้ามเปิดแต่เราก็เปิด
เพราะว่าเขาผสมพันธุ์กลัวมันออกลูก
อันนั้นย่าเลี้ยงหนู
เฮ้อ
เจ้าของมีอยู่กับสร้างเด้อ โอ้ยตัดไปหมดแล้วนี่ย่าเลี้ยงหนู
แล้วพอขั้นเบิดเดี๋ยวหนึ่งยังอยู่
หนูกินหญ้าหวาน พูดบ่อันที่จงก่อนนั่นบ่น้ำไม่ไว้
เออ
เจ้าของมีมาเลยได้เดี๋ยวนี้ย่านได้เสียวันเกิดเดี๋ยวนี้ ปีใหม่แล้วขอให้ทุกท่าน
เห็นกบคู่หนึ่ง
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
นี่นี่มาเบิ่งกบนี่
ร่ำรวยร่ำรวย
นี่มาเบิ่งกบนี่
รวยรวยเฮงเฮง
นี่นี่อยู่แกนี่นี่
โอ้ยกบอุ้ยมันมาอยู่ตรงนี้โอ้ย
มันกอมกบเกือกกันไหม มีเท่านี้แหละ
อันนี้กบ
เอาทำไมมันไม่เข้าไปซนเอามามาตากแดดจากฝนบ่
เอาเอาน้ำมาเทใส่มันอยู่ในน้ำ
โอ้มันซุ่ม
ป้า
อืม
ดตัวกบแม่
อืมตัวใหญ่ค่ะ
เป็นตะยาน
มันนอนได้เห็นบ่มันนับตานะ
บุย
หนังตามัน ย่านพอแห้ง
เจ้าของย่านน่ะได้เสีย
ตั้งวงว่า
ย่านได้เสียละมั่ง
ไม่ใส่
มาเลยมาเลยมีกิน